คุณกำลังฟังรายการ Bangkoknoi Book Review พบกับผมมาร์ทเอกภพสิทธิวันธนะในสัปดาห์นี้นะครับ วันนี้ผมนำหนังสือเรื่อง รักสามัญบันทึกความผูกพันชั้นราษฎร โดยคุณรสมารินตั้งนพกุลนะครับ จากสำนักพิมพ์อ่าน มาเล่าให้ฟังนะครับ หนังสือเล่มนี้ผมได้รับ ตามหาซื้อมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ช่วง หก ตุลาปีที่แล้วจำได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยหนังสือออกใหม่ๆนะครับ เป็นที่น่าตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าคุณรสมารินเนี่ยมีผลงาน เมื่อนานมาแล้วนะครับ ผลงานรักเอยนะครับ ซึ่งเป็นหนังสืออนุสรณ์งานศพ พูดถึงความรัก ชีวิตคู่ระหว่างอากงแล้วก็ป้าอุนะครับ เล่มนั้นเนี่ย เป็นที่ฮือฮานะครับ ผมได้อ่านเนี่ยก็รู้สึกประทับใจมากนะครับ เป็น เรื่องราวความรักที่สะเทือนใจแล้วก็ หลั่งน้ำตานะครับ ไม่ว่าใครอ่านเนี่ยก็ต้องต้องสะท้านใจอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนรักสามัญเล่มนี้ก็เป็นเรื่องอื่นๆ นอกเหนือจากชีวิตรักชีวิตคู่ระหว่างป้าอุกับอากง เป็นเรื่องราวของคนอื่นๆ เขียนเรื่องสั้นมานะครับ หลายเล่ม แต่ละเล่มก็เป็นเรื่องสั้นๆ มีเรื่องสั้นบ้างยาวบ้าง แล้วแต่ความทรงจำที่ป้าอุมีต่อคนคนนั้นรวมถึง เรื่องราวรายละเอียดของ แต่ละคนนะครับ แต่ละเรื่องเนี่ยก็จะเป็น เรื่องราวที่ป้าอุเล่าแบบว่าเขียน คลายความระลึกถึง ความอาลัยแล้วก็แล้วก็ความคิดถึงนะครับ คลายเซ็ง อันนี้เนี่ยความคลายเซ็งเนี่ยป้าอุก็เขียนไว้นะว่ามันเป็นวิธีการหนึ่งในการอยู่กับ โลกที่มัน แตกสลายนะฮะไปแล้วเราก็พยายามอยู่กับสิ่งที่มันพอจะมีอยู่นะครับด้วยการเขียนเรื่องราวเหล่านี้เป็นต้นฉบับส่งมาแบ่งปันให้กับ คุณผู้อ่านแล้วก็บรรณาธิการนะครับ คุณไอดาอรุณวงศ์ วิธีการเขียนเนี่ยก็เขียนด้วยลายมือนะครับ ลายมือก็สวยมากทีเดียวอันนี้คุณไอดาเล่าไว้ในช่วงต้นช่วงคำนำนะครับ เราก็จะได้เห็นว่า อืมคุณป้าคนหนึ่ง เล่าถึงชีวิต ที่ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเป็นชีวิตที่เป็นผลกระทบหลังจาก ถูก ผลกระทบจากการดำเนินคดี มาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะฮะ ที่กระทบมายังอากงจนกระทั่งเสียชีวิตเท่านั้น แต่ว่ามันกระทบไปยังคนอื่นๆ กระทบไปที่ครอบครัว แล้วเราก็จะได้เห็นร่องรอยของความเศร้าเนี่ยจากเรื่องราว ของอ่าเรื่องเรื่องจากเรื่องสั้นในหนังสือเล่มนี้นะครับ รักสามัญ โดยการเขียนเนี่ยมันก็เป็นเป็นอะไรเป็นการประจานอันหนึ่งนะครับว่าสังคมที่มันมีความยุติธรรมที่มันพิลึกพิลั่นนะครับมันได้ทำให้ อ่าจิตใจแล้วก็ครอบครัวของคนคนหนึ่งเนี่ยมัน หม่นหมองมัน เจ็บปวดลงไปนะครับที่ ตัวอักษรก็คงบันทึกไม่หมดแต่ว่าด้วยกระบวนการเขียนเนี่ยที่เป็นการเยียวยาความ เศร้านะครับความสูญเสียข้างในเนี่ยมันก็ออกมาเป็นงานชิ้นนี้ซึ่ง เรื่องเล่าหลายคนมันก็สะท้อน ความ มันก็สะท้อนความบาดเจ็บของชีวิตนะสะท้อนไปที่เรื่องราวเหล่านี้ซึ่งผมในฐานะที่เป็นผู้อ่าน ก็จะรับรู้ได้นะครับ ทีนี้มันไม่เพียงแต่ว่าเป็นเรื่องเศร้าเท่านั้นนะครับแต่ว่าโดยรายละเอียดของเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยมันทำให้เห็นฉากชีวิต ในอดีตนะครับซึ่งเป็นอดีตในเมืองกรุงนะครับในกรุงเทพเนี่ยแหละครับเราก็จะได้เห็นแง่มุมอื่นนะฮะที่พูดถึงกรุงเทพที่มันไม่ใช่สี่แผ่นดินนะครับหรือว่ามันไม่ใช่ อ่าอะไร การพัฒนาเมืองอะไรแบบเนี้ยแต่มันเป็นชีวิตที่อยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาแล้วก็ อ่าอยู่ในอะไรบรรยากาศของการพัฒนาพัฒนาเมืองแต่ว่าเป็นเมืองที่ทอดทิ้ง อ่าคนบางกลุ่มออกไปนะครับซึ่งรักสามัญก็ สะท้อนชีวิตของอ่าคน รากหญ้า อ่าออกมาเป็นเรื่องราวเหล่านี้นะครับ อ่าเรื่องราวทั้งหลายเรื่องเนี่ยก็สั้นบ้างยาวบ้างนะครับแต่ละเรื่องเนี่ย อ่านแล้วสนุกนะครับอ่านแล้วเพลิดเพลินเพราะว่าโดยวรรณศิลป์โดยภาษาที่ป้าอุเล่ามาเนี่ยมันก็ อ่านแล้วเพลิดเพลินมากนะครับเห็นบรรยากาศ เห็นชีวิตของผู้คนนะครับแล้วก็โดยตัวผมเองก็ มีความผูกพันกับตัวละครคล้ายๆกันนะครับกับป้าอุนะครับก็จะมีแม่เลี้ยงผมคนหนึ่งเนี่ยที่มีชีวิตคล้ายๆกับป้าอุเลยนะครับก็หนังสือเล่มนี้ก็ สะท้อน ทำให้ผมรู้จักแล้วก็ รู้ฉากชีวิตของคนเหล่านี้อยู่บ้างนะครับ ก็ได้เข้าใจ มุมหนึ่งของกรุงเทพ ในช่วงเวลาอะไรหก ห้าสิบหกสิบปีที่ผ่านมานะครับตามความทรงจำที่ป้าอุได้เขียนไว้เล่าไว้สะท้อนมาในเรื่องเรื่องราวเหล่านี้ครับ เอานะครับก็เป็นหนังสือเล่มนี้นะครับทีนี้อืม แต่ในในหนังสือเนี่ยจะมีเพลงนะครับบทเพลงที่ป้าอุ เขียนเล่าไว้ว่านึกถึงชีวิตของคนคนนี้แล้วนึกถึงเพลงอะไรนะครับหรือว่า เป็นเพลงที่ร้องให้ฟังนะครับหรือว่าร้องด้วยกันก็จะมี เพลงเป็นบรรณานุกรมเพลงไว้ข้างหลังด้วยนะครับผมเนี่ยมารู้ทีหลังว่ามันมีชื่อเพลงแล้วก็นักร้อง ไว้ว่าใครร้องไว้นะครับ ผมคิดว่าถ้าผู้อ่านได้อ่านแล้วก็เจอเพลงที่ ป้าอุกล่าวถึง ก็ลองเปิดฟังคลอไปเนี่ยได้บรรยากาศอยู่ดีอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับปกนะครับ การออกแบบปกนี่ ปกมันก็มีภาพปกที่เป็นดอกลั่นทมนะครับ โรยอยู่นะ ดอกเพิ่งโรย เพิ่งโรยบ้าง เพิ่งร่วงบ้าง แล้วก็ที่เน่าไปแล้วบ้างนะครับ มันมีความหม่นเศร้า มีความเทา มีความบลูนะครับ สะท้อนมาในหนังสือเรื่องราวเหล่านี้นะครับ ก็ บางเรื่องอาจจะหลั่งน้ำตานะครับ หรือว่าใครที่รู้แบ็กกราวด์ของคุณรสมาลินเนี่ย ก็น่าจะ สะเทือนใจอยู่ไม่น้อยกับเรื่องราวต่างๆนะครับ เพราะว่าพออู้เล่าไปก็จะ พูดถึงหรือว่าคิดถึงอากงไปนะครับ เราก็อ่านไปแล้วก็รู้สึกสะดุดอารมณ์นะฮะ อ่า ซึ่งก็เป็นอาจจะเป็นเป้าหมายของหนังสือเล่มนี้ด้วยนะครับ เป็นหนังสือเพื่อความระลึกถึง คนที่ได้จากไปแล้ว ระลึกถึงกระบวนการยุติธรรมที่มัน ไม่ที่มันอะไร อ่า ที่มันบิดเบี้ยวไปนะครับ ก็เป็นหลักฐานอันนึงนะครับ ที่เป็นหลักฐานการต่อสู้นะครับ อ่า ความที่พยายามที่จะมีชีวิตอยู่ของคนคนหนึ่ง หลังจากได้รับผลกระทบจาก การดำเนินคดี มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นหนังสือรักสามัญนะครับ นะฮะ เล่มหนึ่งเนี่ยไม่หนามากนะครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หน้า อ่านเพลินๆก็จบนะครับ แล้วก็ เป็นหนังสือราคา สองร้อย บาทนะฮะ หาซื้อได้ไม่ยาก ถ้าหาตามร้านไม่ได้ลองติดต่อ สำนักพิมพ์อ่านนะครับ หรือว่างานออกบูธตาม กิจกรรมสังคมต่างๆนะครับ น่าจะมีอยู่นะฮะ ก็ขอติดตามกันดูนะครับ สำหรับวันนี้รายการ Bangkoknoi Book Review นะฮะ ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า ในช่องทางพอดแคสต์ หลากหลายช่องทางนะครับ ทั้ง YouTube นะฮะ Facebook แล้วก็ พอดแคสต์ทุกยี่ห้อครับ ติดตามกับรายการ Bangkoknoi Book Review ได้ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ